สวัสดีครับตู่ธรรมทำโกโก้ครับวันที่ 15 มิถุนายน 2566 ครับไม่ได้ทำคลิปนานคิดถึงทุกท่านครับอยากจะทำคลิปมาอัปเดตข้อมูลหน่อยวันนี้ว่าจะมาเก็บโกโก้ข้างบ้านไปหมักครับ ก็ เอามาอัปเดตนิดนึงครับเพราะว่าไม่ได้คุยกันเลยแต่ทำงานหนักมากช่วงนี้จะเห็นสถานการณ์การแข่งขันค่อนข้างจะสูงมากนะครับมีความต้องการใช้โกโก้ในประเทศไทยเยอะจริงๆนะครับมีคนจะนำเครื่องจักรเข้ามาลงทุนในประเทศไทยเยอะมากเอาแล้วคนที่ นำเข้ามาอยู่แล้วล่ะครับทำไมเขาไม่มีเครื่องจักรเหรอส่วนใหญ่เราประเทศไทยเรานำเข้ามาแบบแปรรูปมาครับเป็นผงเป็น mass เป็น butter หรือเป็น nib นะครับ นำเข้าแบบเป็นเมล็ดแห้งน้อยมากนะครับเพราะประเทศไทยมีเรื่องของกฎหมายการนำเข้าเมล็ดแห้งอยู่เรื่องของโรคพืชนะครับเพราะนั้นมีไม่กี่ประเทศที่เรานำเข้าได้นะครับเอาละประเทศไทยตอนนี้มีคนอยากจะนำเครื่องจักรมาลงทุนนะครับ หลายๆคนต้องไม่เอ่ยชื่อถึงเนาะเราอาจอยู่ในวงการของโกโก้เราก็เห็นอยู่แล้วนะครับตอนนี้ครับอยากจะอัปเดตนิดนึงครับมีการซื้อผลสดจากทางผมดิวไปหานะครับทั่วไทยนะครับเพื่ออะไรครับเพื่อช่วยพี่น้องผู้ปลูกโกโก้ให้มีรายได้มีกระแสเงินสดเข้าสวนตัวเองหลังจากที่ไม่มีเงินเข้ากระเป๋ามาเป็น 3-4 ปีตั้งแต่ก่อนโควิดจนมาถึงโควิดซาแล้วนะครับเงินยังขาดการซื้อขายอยู่ก็ประมาณ3ปีแล้วเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะเห็นก็คือโกโก้ถูกทิ้งนะครับหลายคนโค่นทิ้งผมออกคลิปไปบอกอย่าเพิ่งทิ้งอย่าเพิ่งทิ้งเพราะตอนนี้นะครับเห็นไหมฮะ ราคาโกโก้ขยับขึ้นนะครับเมล็ดแห้งขยับขึ้นมีคน ประกาศซื้อขายกันเยอะนะครับประกาศซื้อไม่ใช่ประกาศขายนะครับแต่เราไม่มีของขาย ยังต้องมีอะไรอัปเดตกันอีกเยอะครับผมเตรียมงานไว้ให้กับหลายๆท่านอยู่นะครับชาวสวนโกโก้ทั้งหมดโครงข่ายโกโก้ทั้งหมดกระบวนการโกโก้ทั้งหมดนะครับเราต้องมาช่วยกันเนาะนะครับ ตอนนี้นะครับรถก็เลยรอบแรกก็ดิวหาเพื่อที่จะเก็บผลสดครับหลายๆคนเข้าสวนไม่ทันนะครับเพราะราคารับซื้อตอนนี้ก็คืออย่างทางผมนะครับประกาศรับซื้อเพื่อไม่ทำลายกลไกตลาดนะครับเราก็ซื้ออยู่ที่กิโลละ5บาทเป็นการจ่ายเงินสดนะครับให้กับเกษตรกรโดยตรงไปนะครับมีผู้ประสานงานก็มีค่าประสานงานให้1บาทแล้วแบบผลสดแบบไหนล่ะครับที่ซื้อ3ขีดขึ้นครับ3ขีดขึ้นหมายความว่าไงคนที่ทำผลสดเมล็ดแห้งมาจะรู้ว่าผลสดที่มีเมล็ดข้างในนะครับสมบูรณ์ก็คือขนาดประมาณ3ขีดขึ้นนะครับแบบนี้ได้ไหม แบบนี้มองให้เห็นครับว่าจะเห็นนะฮะกับภาพนี้นึงนะครับนี่คือมวลคุมโกโก้รบกวนครับแบบนี้ควร คัดทิ้งนะครับอันนี้ผมมือหนึ่งถือกล้องนะครับมันก็เลยตัดไม่ได้ผมก็ต้องหมุนออกแบบนี้นะฮะนะครับแบบนี้นะครับเม็ดงอกนะครับมีปัญหาเขาเรียกว่าผลเกตตกผลไปกกผมก็ซื้อกิโลละบาทครับเนี่ยกิโลละบาทนะครับจะซื้อกิโลละบาทแยกไว้ก่อนนะครับเห็นไหมผลเกต เนี่ยครับเห็นคุณภาพนะครับแล้วก็ผลเกตตกเห็นไหมครับแล้วแบบไหนไม่ซื้อครับเนี่ยฮะแห้งเหี่ยวคาต้นดำเนี่ยครับเด็ดออกครับให้ลืมต้นเนาะให้ลืมต้นครับ ต้องการซื้ออยู่เดือนหนึ่งไม่อั้นเลยนะครับ ทั่วไทยจะเห็นว่าฮะผมปล่อยให้มันเหี่ยวแห้งเพื่อเป็นอะไรครับ แบบนี้นะครับเห็นไหมเพื่อเป็นตัวอย่างให้กับหลายๆคนเห็นไหมเหี่ยวครับเหี่ยวแห้งเหี่ยวแห้งแบบนี้กิโลละบาทนะครับกิโลละบาทกิโลละบาท ถามหลายๆคนถามบอกว่าแล้วเอาไปทำอะไร ผมมีวิธีการจัดการอยู่นะครับ สร้างมูลค่าเพิ่ม ไม่จำเป็นต้องบอกในคลิปนี้เนาะนะครับ ติดตามกันแล้วกันครับ เมล็ดแห้งรอนิดนึงนะครับ คนซื้อคนขายเมล็ดแห้งนะคนขายเมล็ดแห้งเราจะซื้ออยู่นะครับ ทั่วไทยเหมือนกันนะครับ เพราะทุกอย่างอยู่ที่กระบวนการก็คือว่าทำความเข้าใจเรื่องคุณภาพนะครับ จะเห็นว่าตอนนี้ผมจะต้องสำรวจนะครับโกโก้ใกล้บ้านใกล้สวนของท่านครับว่าจุดรวบรวมท่านแจ้งไปเลยครับ มีผลสดเท่าไหร่มีจำนวนต้นเท่าไหร่ปลูกเมื่อไหร่นะครับ เพราะเราต้องการอยู่ 2,000 ตันต่อเดือนคือเมล็ดแห้งนะครับเอ้ย 2,000 ตันต่อปีครับ200,000 2 ล้านกิโลนะครับต่อปีเพราะฉะนั้นต้องมีต้นโกโก้โอ้โหเยอะจำนวนมาก ต้องการเอาโรงงานมาลงทุนนะครับ นี่คือหนึ่งโรงงานที่เขาจะมาดิวลงทุนนะครับ เพราะฉะนั้นสำคัญมากๆหลายคนตัดทิ้งแล้วเสียดายครับ ไม่สามารถที่จะเอามาต่อต้นได้ต้องมาปลูกใหม่ 4-5 ปี 6 ปีครับถึงจะได้ผลผลิตเนาะ ช่วยกลับไปดูแลบำรุงต้นโกโก้ในสวนของท่านนะครับ เรื่องกระบวนการหมักนะครับ ขนาดเล็กใช้กินในบ้านเดี๋ยวผมเอา ลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับลิงก์ไว้ใต้คลิป ทุกท่านเข้าไปหมู่ดูได้วิธีการหมักกินง่ายๆทำยังไงให้ได้คุณภาพ เราต้องบูรณาการอีกเยอะมากมาย ติดกระดุมเม็ดแรกให้ที่ผิดมาเรามาติดใหม่ครับ แล้วเราจะช่วยกันให้โกโก้ประเทศไทยเจริญก้าวหน้าเท่าเทียมนานาประเทศกันครับ ตื่นทำทำโกโก้